ทำไมจึงต้องฆ่าตัวตาย น่าเห็นใจไหมเพราะว่าคนมีงานไม่มีงานทำ คนมีรถมีบ้านถูกยึดรถยึดบ้าน นะฮะแล้วแล้วอย่างนี้ครอบครัวก็มันจะอยู่ได้อย่างไร
วิกฤตเศรษฐกิจ วิกฤตสังคมและสิ่งแวดล้อม วิกฤตของค่านิยม วิกฤตแห่งศีลธรรม นำความเสื่อมมาสู่วิถีชีวิตของผู้คน แทรกลึกเข้าสู่ภูมิคุ้มกันแห่งจิตใจ
ก็คงทรงเห็นว่า วิธีที่จะรับกับวิกฤตการณ์อันนี้ก็คือว่า มันต้องต้องเริ่มจากการศึกษาโดยระบบที่ เน้นไปทางการพัฒนาจิตให้จิตได้เข้มแข็งเพียงพอ เพราะฉะนั้นมหาชนกเป็นชาดกที่เน้นในความภาคเพียร เน้นการใช้สติปัญญาเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องเน้นให้ให้ให้จิตที่เข้มแข็ง นะที่จะต่อสู้กับอุปสรรคได้
ตัวอย่างอย่างเช่นเพื่อนผมคนหนึ่งเนี่ยนะฮะเขา เขาลำบากมากนะฮะเขาเป็นพวกทำเสื้อผ้าส่งออกและทีนี้เขา ตกต่ำถึงขั้นขีดสุดแล้วเขาแทบจะแย่นะเขาคิดจะฆ่าตัวตายด้วยซ้ำไป ผมได้เอาหนังสือพระราชนิพนธ์เนี่ยให้เขาอ่านผมบอกให้เขาไปนั่งสงบสติอารมณ์ในวัดสักวันหนึ่งแล้วลองอ่านหนังสือดูนะฮะแล้วลองคิดดู นะครับปรากฏว่าเดี๋ยวนี้เขาไปขายข้าวมันไก่นะ ขายข้าวมันไก่ชีวิตเขาดีมากขึ้นจิตใจเขาดีมากขึ้นเขาต่อสู้จากศูนย์ขึ้นมาใหม่ นะครับดังนั้นเป็นเรื่องที่ อัศจรรย์นะ
ด้วยเค้าคติเดิมแห่งพระชาดก ด้วยภาษาที่ทรงพระนิพนธ์และด้วยรูปธรรมแห่งพระราชจริยาวัตรอันพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงปฏิบัติเป็นต้นแบบตลอดเวลายาวนานที่เสด็จอยู่ในราชสมบัติ พระราชนิพนธ์พระมหาชนก จึงเป็นบันทึกแห่งความเพียรอันสมบูรณ์ซึ่งพระสงฆ์นิกรผู้ได้อ่านจะพึงยึดถือเป็นแบบอย่าง
เป็นข้อเขียนที่อ่านง่ายมากเข้าใจง่ายมากที่สุดนะฮะแล้วสนุกด้วยกับเนื้อหาเรื่องราวในขณะเดียวกันมีเรื่องของ ปรัชญาการดำรงชีวิตเนี่ยอยู่ในนั้นเยอะแยะไปหมดนะฮะดังนั้นคนที่ตกต่ำมากนี่ควรจะอ่านหนังสือเล่มนี้คนที่กำลังจะแย่นะคนที่กำลังจะ กำลังจะจมน้ำตายอยู่มาล้อมมาล่อเนี่ยผมคิดว่าควรอ่านหนังสือเล่มนี้แล้วจะมีความรู้สึกว่าจะมีความมานะมีความเพียรมากขึ้นนะฮะ
กว่า ห้าสิบ ปีที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงต่อสู้ด้วยพระวิริยะมานะกับความยากจน ความทุกข์ยากของราษฎร และปัญหาของชาติ ซึ่งดูเราจะหาที่สิ้นสุดมิได้ เฉกเช่นพระมหาชนกที่ทรงแหวกว่ายอยู่ในท่ามกลางคลื่นสมุทรอันแลไม่เห็นฝั่ง เราไม่อาจคาดเดาถึงกำลังพระราชฤทัยนั้นมาจากที่ใด แต่ณเวลาที่ทั้งชาติกำลังทุกข์เข็ญด้วยภัยจากเศรษฐกิจ คนไทยยังคงได้รับกำลังใจผ่านพระราชนิพนธ์ที่ทรงงานยาวนานถึง สิบเอ็ด ปี พระมหาชนก
อ่านต้องคิดนะฮะอ่านแล้วต้องทำสมาธิในการอ่านอ่านอย่างมีสมาธิและมีสติในการอ่านแล้วพิจารณาอย่างถ่องแท้แล้วจะรู้เลยว่า ขนาดพระมหาชนกไม่เห็นฝั่งทำไมพระมหาชนกถึงไหว้ นางมณีเมขลาถามพระมหาชนกว่าทำไม ไหว้ทำไม ก็ไม่เห็นอะไรเลยแล้วไหว้ทำไม นั่นน่ะน่าอ่านพระมหาชนกตอบอะไรนั่นคือหลักธรรมนั่นคือข้อธรรม